อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวอักษรหรือพยัญชนะภาษาอาหรับ เราจะมาทำความรู้จักตามภาพกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เริ่มจากอลิฟ บา ตา ซา ยีม ฮา คอ ดาล ซาล รอ ซาย ซีน ชีน ซอด ฎอด ตอ ลอ ไอน์ ฆีน ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ลามอลิฟ ฮัมซะห์ ยา ค่ะ แล้วนี่ก็คือชื่ออักษรหรือพยัญชนะภาษาอาหรับนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้านับในเรื่องของฐานเกิด เราก็จะตัดตัวอลิฟกับลามอลิฟออกไปนะคะ เราอาจจะเคยรู้จักหรือเรียกชื่ออลิฟบาตาซาจิมฮาคอ วันนี้เราลองมาเรียกชื่อเดิมๆของเขานะคะ อาจจะไม่ถนัดนะคะ แต่เราก็ค่อยๆพยายามฝึกฝนนะคะ แล้วก็ลองทบทวนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเรียกชื่อถูกนะคะ ก็จะทำให้เราออกเสียงได้ถูกยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวชีน เราจะเรียกตัวเชน เรียกตัวเชนยังไม่เป็นปัญหา แต่บางครั้งก็จะเพี้ยนจากตัวเชนเป็นตัวเซนนะคะ อาจจะชิน เห็นตัวเชน บางทีก็อาจจะอ่านเป็นซีนนะคะ เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ ดังนั้นเราก็ลองฝึกนะคะ กลับไปที่ตัวเดิมของเขา เพื่อที่จะทำให้ตัวเรานั้นอ่านชัดเจนรู้จักอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์